เดียวค่ะร้อยสี่สิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
อ๋อเราเราเราเลือกได้ใช่ไหมฮะ
เลือกได้เลือกสั่งใหม่ได้
เนี่ยอันนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่
ร้อยค่ะนี่ร้อยแปดสิบ
มีร้อยแปดสิบนี่
สองร้อยสี่
อ๋อดูตามขนาด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ พ่อลูกวันนี้บ่ายหลังเลิกงาน ตามสัญญาที่ผมบอกเพื่อนๆว่าจะพามาเดินตลาดนาวีแฟร์ สวัสดีครับตอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะมาเดินตลาดนาวีแฟร์กันครับ ตลาดนาวีแฟร์เขาอยู่ที่ไหน ตรงนี้ที่เดินอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า บริเวณนันทอุทยานสโมสรครับ นี่ฮะดูป้ายเขาเขาจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบกรกฎาคมนะครับ อ่าซอยตรงนี้เขาเรียกว่าซอยโรงพยาบาลธนบุรี ธนบุรีหนึ่งเนาะ มาดูครับกว้างขวางมาดูว่าเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวซื้อขนมกลับบ้าน ร้านแรกเลยหอยทอด หอยทอดหอยทอด ผัดกันร้อนๆเลย นี่เขามีเป็นแบบเป็นซีฟู้ดด้วยเนาะ ซีฟู้ดด้วย มาตอนนี้ เกือบเกือบจะเลิกงานฮะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ โดกินน้ำไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนกลับเรามาซื้อร้านนี้นะครับมี ของอลังการมากเลยคนลุมล้อม น้ำลำไย น้ำลำไยสดแล้วก็มีน้ำส้มด้วย สดแน่เลยก็มีลูกพวงพวงลำไยอยู่นี่ของแท้ อันนี้อะไรล่ะ หมูทอดนมสด อ่ามีอยู่ที่นี่อ่า ช่ำๆเลยนะ ช่ำๆเลย <laughs> ร้อนๆแม่ค้ายิ้มสวยด้วย ช่ำๆเลย เออน่าทานอันเนี้ย ขายยังไงครับเนี่ย
มีหกสิบมีหนึ่งร้อยมีร้อยยี่สิบ
อ๋อสตาร์ทที่หกสิบเนาะ อ่าขอเดินรอบนึงก่อนนะเดี๋ยวรถจอดตรงนี้เดี๋ยวแวะมา อันนี้เขาเครื่องทำอะไรเครื่องปั้น เครื่องปั้นลูกชิ้นเหรอ อ๋อนี่เขาปั้นลูกชิ้นกันสดตรงนี้เลยอ่ะ ลูกชิ้นสดตรงนี้เลยอ่ะ อาโดมองไปก่อนนะโดอยากกินอะไรเดี๋ยวพ่อพาไป นี่เรียกว่าปั้นสด อะไรทำสดๆกันตรงนี้เสียบไม้กันตรงนี้เลย นี่ฮะ อ่ะไปไปไปซื้อโรตีสายไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามใจเขาก่อนนะเขาจะลาก โดนลากมือพ่อ โรตีสายไหม มีลูกชิ้นโอ้ยดูทุเรียนเนี่ย ทุเรียนซิ่ง โอ้นี่เขาแบบพรีเมียมเลยเนาะภูเขาไฟศรีสะเกษ อ่าเขาขายเป็นขีดเนาะ อ่า ภูเขาไฟศรีสะเกษไหนโดจะจูงพ่อมาไหนเนี่ยจูงพ่อมานี่เหรอ
ตัวที่ใจไหม
โรตีสายไหมชุดเท่าไหร่ครับ
ผมเขาแล้ว
อ่าเอาเอาชุดหนึ่งครับ โจชัวทั่วไทยโรตีสายไหมอยุธยา นี่พี่โดจูงมือมาซื้อนะฮะเนี่ย มาฝึกพี่โดไหนมีตังค์ยัง อ่าชุดห้าสิบบาทชุดหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อากาศร้อน <laughs> อ่าห้าสิบบาท อาโดจ่ายตังค์ครับ อ่าตังทอนด้วย อ่า อ่าเก่งมากเดี๋ยวไปกินนะได้แล้วโรตีสายไหม ดึงพ่อมาซื้อพ่อก็พามาก่อนเลยนะ อะไรเรียงกันอันนี้ ของโบราณฮะ ข้าวควบ หรือข้าวเกรียบว่าว อันนี้เป็น คาโกะเหรอคาโกะ ขนมโค้งเหน่ง คาโกะขนมโค้งเหน่ง นี่ฮะ บรรดา
นิ่งนิ่ง
แมลงแมลงอันเนี้ยเขาเรียกว่าจะเป็นโปรตีน ของของโลกเนาะในอนาคตเนาะเพราะว่า ต่อไป เกิดปัญหาในเรื่องของอาหารอะไรขาดแคลนอาหารเนี่ยแมลงเนี่ยจะเป็น อย่างหนึ่งที่จะ ความมั่นคงทางอาหารน่ะก็จะมีแมลงนี่แหละครับเป็นอาหารโปรตีนอย่างหนึ่ง มาฝั่งนี้ อ๋อขายข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่สีเข้มมากเลย
ข้าวหมกไก่
โดจะกินไหม เอาไหมข้าวหมกไก่ เดี๋ยวเดินมาแล้วกันนะเดี๋ยวไม่มีมือถือเดี๋ยวเดี๋ยวตอนออกเราค่อยมาซื้อเนาะ เออ เพราะเราเดินดูอะไรไปอีกนาน อันนี้ฮะขนมเบื้องยวน
ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานเขายังทำไม่เสร็จ ยังยังไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนมาเนาะ อันนี้เป็นไส้กรอกแบบอะไรอ่ะแบบแบบมีมี วุ้นเส้นอ่ะเขาทอดหอมหอม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาให้เขาทอดให้เสร็จก่อน เรามาตอน เพิ่งจะเสร็จเลิกงานเฮ้ยมาดูตรงนี้ก่อนหางหมู น่าสนน่ะหางหมู ดูเอาหางหมูไหม หางหมูหางหมู
หางหมู
ขายยังไงครับหางหมู
ร้อยเดียวค่ะร้อยสี่สิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อเราเราเราเลือกได้ใช่ไหมฮะ
เลือกได้เลือกสับใหม่ได้ค่ะ
เนี่ยอันนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่
นี่สองร้อยค่ะ นี่ร้อยแปดสิบ
มีร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นี่
สองร้อยสี่
อ๋อดูตามขนาด
อ่าสองร้อยยี่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขนาดเล็กใหญ่
อันไหนสองร้อยถ้วน
นี่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาอันอันนี้อันนี้ สองร้อยสองร้อย น้ำจิ้มเป็นยังไงครับเปรี้ยวๆเป็น
จิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดซีฟู้ด ขอดูหน่อยมีสองร้อยนี่ครับ อบโอ่งเนาะโอ่งอยู่ข้างหลังเลย ก็คล้ายๆคล้ายๆหมูกรอบอะเนาะ
ได้ค่ะ
นี่ น่ากินมาก เอาน้ำจิ้มให้เยอะหน่อยนะ เพราะหางใหญ่อะหางใหญ่โอ้ยตักมาแล้วได้เยอะเนาะ หางหมูอบโอ่งนครปฐม เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ อ่าอ่า นี่ฮะเรียบร้อยสองร้อยแม่ค้าบอกว่าอย่าเพิ่งปิด มันยังขึ้นจากโอ่งใหม่ๆ
ได้ค่ะ
จะได้กรอบ นี่ก็อบไปขายไปเลยเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
หางหมูอบโอ่งนครปฐม ไปต่อ ไก่ย่างเจอโอ้ยไก่ย่างก็น่ากินอ่ะ พรุ่งนี้ได้ไหม วันนี้วันนี้เจอหางไปแล้ว <laughs> ยังขายอีกหลายวันใช่ไหมฮะเออหลายวันหลายวัน นี่อันนี้น้ำอัดลมเป็นวุ้นเนี่ยเขามีเครื่องทำให้มันเป็นวุ้น ไปดูฝั่งนู้นสิ ฝั่งนู้นอ๋อทุเรียน อันนี้ทุเรียน หมอนทองทุเรียนถั่ว อ๋ออันนี้ก็หอยทอดแล้วก็ เล็งไว้เล็งไว้ยังอีกหลายวัน อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นน่ากิน อ๋อนี่อ๋อหอยทอด กรอบจัดเลยเนี่ยดู <laughs> นี่ ซื้อ เออ นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเครื่องในไก่ไข่อ่อนต้มน้ำปลา มีต้มน้ำปลาแล้วก็เป็นทำเป็นใต้น้ำด้วย
ไก่ใต้น้ำค่ะ
ไข่ใต้น้ำเป็นต้มน้ำปลาแต่กุ้งนี่สีสวยมากเลย
ค่าชมยี่สิบบาท
<laughs> ค่าชมยี่สิบบาทด้วย <laughs> ก็พรุ่งนี้จะมาซื้อไงเนี่ย มีอยู่กันสองคนเนี่ยซื้อแค่นี้วันนี้ไม่หมดแล้ว ยังอีกหลายวันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา อ๋ออันนี้ไก่บ้านนะต้มน้ำนะ อันนี้อันนี้ก็ ซี่โครง โอ้ร้านนี้ร้านนี้มีแต่ของแซ่บเนาะ ร้านนี้มีแต่ของแซ่บฮะ ซี่โครงอันนี้ปลาดุกกรอบปลาดุกกรอบผัดเผ็ดหมูป่าก็มีถุง เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนไป เดินไป โด โด โดหิวเนี่ยจูงพ่อไปทางนู้นทางนี้ เดี๋ยวไปหาน้ำเดี๋ยวซื้อน้ำ อ่ะเดินมาซอยนี้หน่อย เดินมาซอยนี้หน่อย เดินมาซอยนี้หน่อย โอ้นี่เป็นพวก อันนี้ทอดมันเนาะแล้วก็ หลากหลายเลยมีทั้งสีเขียว ขนมจีบมีทั้งเขียวทั้งเหลือง มีทั้งเขียวมีทั้งเหลือง ขนมจีบ ขนมจีบจัมโบ้ <laughs> อันนี้คืออะไรอะไก่ตะไคร้ นี่ฮะเขาบอกไก่ตะไคร้ อ๋อเขา เอ่อปั้นอยู่กับต้นตะไคร้เนาะ แล้วก็ปรุงรสเหรอฮะ ปรุงรส ปรุงรสคล้ายๆทอดมันป่ะ ไม่ไม่เหมือนอ่าไป อ่า มาดูนี่ปู ปู ตอนนี้ร้านเขากำลัง เปิดใหม่ๆฮะ ร้านกำลังเปิดใหม่ๆนี่ห่อหมกทะเลย่าง ห่อหมกทะเล เจนจิลาหมึกสดย่าง อ่าย่างกันเป็นตัวเลยอย่างนี้เขาเรียกหมึกกล้วยใช่ไหมฮะ หมึกกล้วยหมึกกล้วย ย่าง เอาไหม ไส้กรอกอีสานอันนี้เปรี้ยวยังฮะ
เปรี้ยวแล้ว
อ่าโดถือไว้ก่อน ขายยังไงไม้เอาสองไม้
ไม้ละ
อันอันนี้อันนี้เหมือนกันไหม
อันนี้เป็นแหนมค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอก
แหนมถุงเท่าไหร่
ถุงละสี่สิบ
ละละละเอาอันนี้ไปสองไม้อ่าเป็นเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่ห้า แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน จ่ายตังค์ เดี๋ยวรอจ่ายตังค์เขาก่อนนะโดโด โดจะกินไม่ใช่เหรอ เออ
แปดสิบบาท
อ่าไปแล้ว โอ้อันนี้นี่อลังการอีกนี่เป็ดพะโล้บางเลน ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นเป็น ร้อนๆเลยควันขึ้นเลยอ่ะชิ้นส่วนเป็ด เป็นตัวก็มี น้ำจิ้มเขาเนี่ย อ๋อน่ากินมาก <laughs> อันนี้ก็เป็น บรรดาผัดโซบะ ผัดมาม่าผัดเส้นใหญ่วุ้นเส้นเส้นหมี่ นี่ฮะ มักกะโรนีก็มี อันนี้ก็เป็น งบเนาะเขาเรียกงบนะมีเนื้อปลาไข่ปูเนื้อปูเนื้อกุ้งไข่แมงดาอะไรมีหมดห่อละสามห้าสามห่อร้อยฮะ อันนี้ของทอด เออ ดูเอาอะไรบ้าง อันไหนพายไก่พายไก่ เอาเอาพายไก่ให้สี่ชิ้นจ้ะ พายไก่สี่ชิ้นเลยครับ อ่าหยิบใส่ถุงให้ผมเลยครับเอาไม่ไม่เลือกอะไร อ๋อจ่ายตังค์นู้น สี่ชิ้นสี่ชิ้นชิ้นละสิบบาท นี่นี่ อ่าสี่ชิ้นพายไก่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าพายไก่เปียโดแล้วเขาก็ยังมี มีทาร์ อืม เข้าเดี๋ยวเข้าคิวใจ นี่ฮะ บรรดาพายกับทาร์กฮะร้านนี้ พายกับทาร์ก เดี๋ยวไปซื้อน้ำ
น้ำต้ม
อืมเอาน้ำส้มหรือเอาน้ำลำไย
น้ำต้ม
อ่าน้ำส้มหรือน้ำอ่าเดี๋ยว
น้ำลำไย
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเดินไป
ดอกดอกไฟ
อืม
คาราบาวคาราบาว
น่ากิน มาตลาดนี้ที่ไรพี่โดก็ไม่พลาดพายไก่ อันนี้ซื้อของกินถึงพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย สี่สิบนะฮะอ่าไป ซื้อน้ำเดี๋ยวกลับบ้านละ เหมือนฝนจะมาฮะแล้วก็พอเดินข้างในแล้วอบอ้าว เอาลำไยแก้วหนึ่งน้ำส้มแก้วหนึ่งจ้า
กินทูดีแม่
เป็นเป็นเท่าไหร่ฮะ อ่าแก้วละสี่สิบเนาะเอาเอาเอาใส่หิ้วผมจะแขวนมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ ผมผมจะแขวนกับมอเตอร์ไซค์ไป อ่า อ่าใส่ถุงนะครับใส่ถุง อ่าครับ ฮะฮะ เอาไม่เอาไม่เอาหูอย่างนี้เพราะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป อ่านี่เขาก็ เอาเนื้อใส่ให้ อย่างนี้เลย
ไอ้ตา นิ่ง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  เนิน
นี่ครับอ่ามีไม้จิ้มให้เรียบร้อย กินกันสะใจมีเนื้อมีอะไรเรียบร้อยฮะนี่ฮะ อ่านี่หนึ่งอัน อ่าโน่ถือไว้ อ่ะหลอดไม่ต้องเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน <laughs> อ่ะมาอุดหนุนเจ้านี้เขาหน่อยสัญญากับเขาไว้ เอาเนี่ยฮะสามชั้นเนี่ยขายไงฮะ
หกสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่ค่ะคุณลูกค้า
อ่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ระวังหกนะจ๊ะ
เออระวังหกเดี๋ยวดูดก่อนด้วยลูก
อร่อยนะคะคุณลูกค้าจ้า
จ้า
ข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่เอาจ้ะ จ่ายตังค์เขาก่อนครับ
เฮ้ย
ครับร้อยหนึ่งนี่นี่เท่าไหร่ขีดหนึ่ง
เกือบจะถึงสองขีด
อ่าเกือบถึงสองขีดร้อยหนึ่งอ่า คือเขาขายเป็นหกสิบ
อยุธยา
หกสิบ
ร้อยหนึ่งร้อยยี่
ร้อยหนึ่ง หกสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่อ่านี่นี่ร้อยหนึ่งฮะ อ่าไปโตกลับบ้านยัง ไปกลับบ้านพี่โดเขาร้อนฮะหงุดหงิดเขาร้อนไปขึ้นรถ เลิกงานแล้วคนมาเยอะแล้ว เขามีลูกโป่งตัวตลกลูกโป่งด้วยเนาะ มาก็จอดรถได้ฮะรถยนต์รถยนต์จอดจอดทางนู้น แล้วก็มอเตอร์ไซค์อยู่ทางนี้ พี่โดนี่เดี๋ยวนี้พอร้อนเลิ้นอะไรก็ เขาก็มีปัญหาในการ เกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการอารมณ์ของเขาว่าเพราะเขาเป็นวัยรุ่น อ่ะเดี๋ยว หิวน้ำดูดน้ำกันก่อน
In Thailand
อ่ะดูดน้ำหน่อยอ่ะชนแก้วหน่อย
แน่นอน
อืม ดูดน้ำ คือดูดเดี๋ยวแขวนมอเตอร์ไซค์ไปไม่ให้มันหก แต่นี่พี่โดคงต้องถืออะถือให้พ่อด้วย
ที่นี่ไหมพ่อ อืมอืมอืม แต่
ก็ เพื่อนๆก็มาได้ครับเขาถึงสิบกรกฎาคมฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวขับรถหนีฝนท่าทางเขาบอกฝนจะตกตอนเย็น ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม